ครับผมหนึ่งสองสาม
พิจารณาเป้าที่เราได้ข้อมูลมาจากดาวเทียมว่ามีความแม่นยำว่าจุดไหนที่ตัว บี ที เนี่ยสามารถไปปฏิบัติภารกิจแล้วเกิดประโยชน์และปลอดภัยสูงสุดนะครับ เราจะขึ้นหลัง Diamond ครับ หลังจากได้รับการวางแผนและ Diamond confirm และเป้าเนี่ยค่อนข้างว่าชัวร์แล้วก็แม่นยำก็จะเอาเครื่อง บี ที ไปครับ เพราะว่าเราจะมีขีดจำกัดเรื่องของเชื้อเพลิงหรืออะไรเงี้ยครับ
ข้างนะครับในจุดที่หนึ่งแล้วก็ไปต่อจุดที่สองได้ครับ อนอกจากนี้นะครับ เรายังมี water gun นะครับซึ่งสามารถที่จะ นำน้ำที่อยู่ในถัง สามพัน ลิตรเนี่ยนะครับ ฉีดออกมาที่ปืนที่อยู่ด้านหน้านะครับโดยที่ปืน ลด ระยะลงด้วยแรงกดของใบพัดนะครับทำให้น้ำตัวนี้สามารถที่จะพุ่งออกไปได้ไกลถึง สี่สิบห้า เมตรนะครับก็สามารถที่จะ ดับไฟที่อยู่ในลักษณะของไฟบนหน้าผาสูงชันได้หรือว่า ได้รับบาดเจ็บแขนขาหักนะครับ หน่วยของเราก็สามารถที่จะส่ง อี อาร์ ที ลงไปรับผู้บาดเจ็บนะครับด้วยไม่เกิน สี่สิบ นาทีนะครับแล้วก็ เราจะปฏิบัติภารกิจได้ในพื้นที่นั้นนะอีก สี่สิบ นาทีแล้วบินกลับอีก สี่สิบ นาทีก็รวมเป็น สอง ชั่วโมงนะครับนี้ก็ขึ้นอยู่กับ รัศมีของที่ตั้งที่เราอยู่นะเราก็ลากออกไปว่าบินออกไปได้ สี่สิบ นาทีเนี่ยควบคุมพื้นที่ใดบ้างครับ
สำหรับภารกิจในการดับไฟป่าสามารถ ตักน้ำได้ สามพันห้าร้อย ลิตรต่อหนึ่งเที่ยวนะครับ สามารถ ปฏิบัติงานได้ประมาณ สองชั่วโมงนะครับ ประมาณสองชั่วโมง และภารกิจอีกสองก็คือ สามารถขนเจ้าที่ดับไฟป่าเพื่อไปส่งลงตามที่หมายที่เราต้องการในการ ดับไฟป่าในพื้นที่นั้นนะครับ สำหรับภารกิจในครั้งนี้ก็จะไปร่วมดับไฟป่ากับ เค เอ สามสอง ครับ ของการเดียนครับ ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็จะพวกเราคงทราบกันดีว่า สภาพอากาศมีคุณภาพที่ตกต่ำลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างแย่นะครับ ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็มีความห่วงใยนะฮะก็ บอกกับพวกเรามาว่าในเมื่อเราทำงานอยู่ทุกวันแล้วเนี่ยแต่ว่า ประชาชนก็ไม่ค่อยจะทราบเลยว่าเราทำอะไรนะก็ถือโอกาสที่วันนี้จุดความร้อนค่อนข้างเยอะแล้วก็ชัดเจนว่าจะต้องมาร่วมกันดับไฟป่านะฮะโดยใช้อากาศยานเข้าไปช่วยหน่วยภาคพื้นเนี่ย ถือโอกาสรวมอากาศยานนะฮะมารวมกันซะเลยแล้วก็เชิญพี่น้องสื่อมวลชนมามาถ่ายทำให้เห็นว่าจริงๆเนี่ยเรามี ยุทโธปกรณ์มากขนาดไหนในขณะเดียวกันวันนี้เราก็เชิญภาคประชาชนมาร่วม ดูข้อเท็จจริงที่เราทำงานด้วยนะครับมีทั้งผู้นำชุมชนลำแรกสีขาวสีขาวขาวลำเล็กๆเนี่ยคือ ดี เอ สี่สิบสอง นะฮะเป็นเครื่องบินตรวจการนะฮะถ่ายภาพทางอากาศเพราะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เข้าไป พิสูจน์ทราบยืนยันเป้าหมายทางอากาศ หลังจากนั้นก็จะส่งข้อมูลกลับมาที่วอลลุ่มของกองทัพอากาศ ซึ่งเราก็จะแชร์ข้อมูลกันแล้วก็จะกำหนดว่าที่หมายใดที่เราควรจะเข้าไปดับนะฮะ hotspot เนี่ยเกิดขึ้นเยอะไม่ใช่ว่าเราต้องไปดับทุกจุด เราก็จะดับจุดที่สร้าง ค่าคุณภาพอากาศที่ตกต่ำต่อประชาชนนะฮะจะ
มีสต็อกครับ
เป็น real time ตลอดเวลา เราสามารถดูสภาพอากาศได้ว่า เราจะขึ้นบิน หรือสภาพอากาศปิดสภาพอากาศเราสามารถขึ้นบินได้หรือไม่
ลม
ใช่ครับทุกทุกอย่าง เราสามารถเลือกได้ครับ